ไหมถักผมที่หน้าร้านนะคะ ทุกคนก็วันนี้วันไหลเคหะบางพลีนะคะ เราจะอยู่โซนเคหะเมืองใหม่บางพลีสมุทรปราการ อยู่ที่ศูนย์การค้าห้างเยสบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ติดเส้นเทพารักษ์กม 22.5 ใครที่กำลังมองหาเปียตัว ไหมถักผมนะคะ อันนี้จะเป็นถักสำเร็จนะลูกค้านะ เป็นงานสวยมัดได้เลย พร้อมใช้ได้เลยนะคะ มีช่อเล็กช่อใหญ่นะคะ อันนี้ช่อเล็กก็จะเป็น10 เส้นนะคะ แล้วก็ช่อใหญ่ก็จะเป็น 24 เส้นนะคะ อันนี้มัดหนึ่งหัวก็หนึ่งช่อไปเลย 24 เส้น ส่วนตัวนี้ก็จะเขาจะเอาไปมัดสองข้างอ่ะเป็นมัดแกะนะคะ ส่วนตัวนี้ก็เอาไปถักเปียรวมกันกับผมของเราได้เลยนะคะ เหลือไม่เยอะแล้วนะคะ ทุกคนก็วันนี้ก็ไหลเคหะเมืองใหม่บางพลีเนาะไหลเคหะบางพลีเนี่ยเขาก็จะมีคอนเสิร์ตด้วยนะคะ ฟรีตลอดงานเลยนะคะ น้อง ลำไย นะคะเขาก็จะมาที่เคหะบางพลีนะคะ ตอนนี้ก็ทุกคนก็มา เลือกสีสันไปเรียบร้อยแล้วก็เหลือไม่เยอะนะคะ